สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องส่องหวยนะครับ ในช่องเลขเด็ดกันต่อนะครับกับช่องส่องหวยนะฮะเป็นช่องที่จะนำพาท่านไปพบกับข้อมูลเด็ดๆดีๆที่กำลังมาแรงนะครับ แล้วก็ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นสูตรผสม สูตรผสมคือยังไงครับ ผสมจากงวดที่1บวกกับงวดที่2หาผลลัพธ์ของงวดที่3ฟังดูแล้วก็จะแปลกอยู่ใช่ไหมฮะ ก็ ใช้วิธีการผสมสูตรกันนี่นะฮะ เดี๋ยวลองไปติดตามดูรายละเอียดกันครับในห้องคำนวณกันเลยนะฮะ มาดูการคำนวณสูตรผสมกันนะครับ เป็นนะฮะ สูตรผสมนะฮะ สูตรผสมเป็นแบบข้ามงวดนะฮะ ข้ามงวดก็คือ เป็น งวดที่1บวกกับ งวดที่2ฮะ หาผลของงวดที่3นะฮะ หวังผลงวดที่3ผสมแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปดูข้อมูลสูตรกันเลยนะฮะ ข้อมูล สูตรแบบนี้ก็อาจ ก็เป็นช่องส่องหวยก็เป็นช่องส่องหวยคิดขึ้นมาเป็นต้นฉบับนะฮะ เป็นที่นี่ที่แรกดูข้อมูลของหลักสิบครับจะเป็นชุด2ตัวนะฮะ เป็นสูตรข้ามงวดนะฮะ เป็นหลักสิบนะครับมูลหลักสิบครับจะเป็นชุด2ตัวนะฮะ เป็นสูตรข้ามงวดนะฮะ เป็นหลักสิบนะครับมูลหลักสิบ ก็จะใช้เลข ของ ข้อมูลหลักสิบ ใช้เลขหน่วยบน หลักหน่วยบนของงวดที่1นะฮะ บวกกับ หน่วยบนของงวดที่2นะครับแล้วก็บวกด้วยหน่วยบน ของงวดที่2แล้วก็บวกด้วย หลักสิบ ล่าง ของงวดที่2 แล้วก็บวกด้วยคงที่ เลข1ครับอันนี้คือข้อมูลของ หลัก10ครับเดี๋ยวมาดูข้อมูลหลักหน่วยครับ ก่อนที่จะไปคำนวณกันเราต้องดูข้อมูลของตัวนี้ก่อนนะฮะ ก็คือวิธีการนี่นะฮะ เป็นข้อมูลหลักหน่วยนะครับ ข้อมูลหลักหน่วยเราจะใช้หลัก10 10ของงวดที่1นะฮะ10บน 10บนของงวด ที่1บวกกับ หลัก10ของงวดที่1นะฮะ แล้วก็บวกด้วย10ล่าง ของงวดที่2ครับแล้วก็บวกด้วยคงที่ เลข1ฮะ นี่แหละครับคือข้อมูลของหลัก10กับหลักหน่วยนะฮะ ได้ข้อมูลเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูการคำนวณกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปคำนวณนะครับเราก็จะต้องไปนำเลขข้อมูล ผลการออกรางวัลมาก่อนนะครับเราจะเริ่มตั้งแต่งวดประจำวันที่1เดือน8นะฮะ1 1/8นะฮะ ข้อมูลก็คือ8 1 1 8 5 2 2ตัวท้ายก็อยู่ที่50นะครับ3ตัวหน้าครั้งที่1 5 2 5ในข้อมูล ผลการออกรางวัลนะฮะ ของงวดประจำวันที่1เดือน8มาดูงวดประจำวันที่16เดือน8ครับ16เดือน8นะฮะ เลขที่ออกก็คือ9 9 4 8 6 5 2ตัวก็อยู่ที่6 3นะครับ3จะหน้าครั้งที่1ก็คือ6 0 2ครับ ข้อมูล ของงวดประจำวันที่16เดือน8เดี๋ยวมาดูข้อมูลของงวดต่อไปเลยครับงวดประจำวันที่1เดือน9นะฮะ1เดือน9เลขที่ออกก็คือ5 0 6 3 5 6ครับข้อมูลรางวัลที่1นะครับ เลขท้าย2ตัวอยู่ที่3 1 3ตัวหน้าครั้งที่1ก็1 3แล้วก็1ฮะ งวดต่อไปก็คืองวดประจำวันที่16เดือน9ฮะ เลขที่ออกก็คือ0 7 4 6 4 6 2ตัวก็อยู่ที่5 8 3ตัวก็อยู่ที่7 4และก็0ครับ มาดูงวดต่อไปเลยครับงวดประจำวันที่1เดือน10นะฮะ1เดือน10เลขที่ออกก็คือ8 7 6 9 7 8 2ตัวท้ายก็อยู่ที่7 7นะครับ3ตัวก็อยู่ที่8 4แล้วก็3นะฮะ งวดประจำวันที่16เดือน10 16เดือน10ครับ0 5 9 6 9 6 2ตัวก็อยู่ที่6 1นะฮะ3ตัวก็อยู่ที่9 5 5 3ตัวหน้าครั้งที่1เนี่ยนะฮะ ข้อมูลมีเท่านี้นะครับแล้วก็งวดต่อไปก็คืองวดประจำวันที่1เดือน11ฮะ จะมาตัวไหนเนี่ยเราจะหางวดประจำวันที่1เดือน11ฮะ มาดูข้อมูลนะ วิธีการหาครับมาดูวิธีการหาจากข้อมูลนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าข้อมูลหลักสิบก่อนนะฮะ เราจะหาหลักสิบก่อนนะฮะ หาไปทีละหลักนะฮะหลักสิบเราใช้สีเขียวนะครับ ข้อมูลหลักสิบเนี่ยเขาบอกว่าหน่วยบนงวดที่หนึ่งหน่วยบนงวดที่หนึ่งคือตัวนี้คือตัวนี้ครับหน่วยบนงวดที่หนึ่งนะฮะ แล้วก็ บวกกับหน่วยบนงวดที่สองนะฮะหน่วยบนงวดที่สองคือตัวไหนนะฮะ หน่วยบนงวดที่สอง ก็คือตัวนี้ แล้วก็ เป็น งวดที่ สองก็คือ10ตัวนี้ฮะ เราก็จะบวกกันแบบนี้ดูซิว่านะฮะ นี่นะฮะ ตัวนี้ เราจะใช้วิธีการ ดึงโค้งกันมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เราก็จะไปวางที่หลักสิบนะฮะเมื่อคำนวณได้แล้วนะครับ หลักสิบนะฮะ มาดูครับว่า คำนวณครับ2นะ2บวกกับ5ได้7 7บวกกับ6ได้13ครับวางที่3เลยครับ แล้วก็ไปต่ออีก1แต้มนะครับตามสูตรนะครับเนี่ยบวกเลขคงที่ด้วย1นะฮะ บวกด้วย1นะฮะบวกด้วย1ก็จะเป็น3กับ4ครับชุดนี้นะครับมันจะได้3กับ4นะฮะ หลักสิบครับ ลองไปเทียบดูกับงวดที่1กับงวดที่2บวกกันแล้วจะได้เป็นงวดที่3ก็คืองวดนี้ครับ จะมาล่างหรือมาบนนะชุดนี้นะครับ ก็ชุดนี้หางวดที่3ก็คือ มันเข้าที่3นี่ฮะ เป็นเลขล่างครับ แต่อันนี้นี่ดูแล้ว ก็จะเป็นล่างอย่างเดียวเลยนะฮะ เดี๋ยวจะไปใส่ข้อมูลไว้ข้างบนนะว่าเป็นเลขล่างอย่างเดียวนะฮะ เข้าล่างนะฮะ เดี๋ยวไปดูงวดต่อไปเลยครับ จากสูตรเดิมนี่แหละครับก็คือหลัก หน่วยบนนะฮะบวกกับหน่วยล่างแล้วก็10ล่างของงวดที่1กับงวดที่2นะฮะ ครับอย่างนี้เลยครับ นะฮะ เราก็จะไปวางที่หลัก10เลยนะครับ นี่ฮะหลัก10ครับ ตัวนี้นะฮะก็คือ5บวกกับ6ได้11ฮะ11บวกกับ1ได้14ครับ14ก็วางที่4เลยครับวางที่4แล้วก็บวกต่ออีก1แต้มนะฮะเป็น5นะฮะ เป็น4กับ5ครับชุดนี้ครับก็ลองไปเทียบดูครับ4กับ5ตัวนี้ตัวไหนครับงวดต่อไปงวดที่3นะฮะก็คือ1งวดที่1บวกกับงวดที่2ไปดูงวดผลงวดที่3ก็คืองวดนี้ฮะ5/8ครับ58นะฮะ6 4 6 5 8ก็เข้าที่5นะฮะตัวนี้นะฮะ อาจจะสับสนหน่อยนะฮะค่อยๆดูกันไปนะครับจะได้ค่อยๆทำความเข้าใจกันไปนะฮะ มาดูงวดต่อไปนะครับงวดนี้ ก็คือ หลักหน่วย ของ งวดที่1นะหลักหน่วยของงวดที่2แล้วก็หลัก10ของงวดที่2ครับบวกกันนะฮะ นี่ครับ ก็เป็นสูตรแปลกๆที่ แอดคิดขึ้นมานี่นะครับแล้วก็จะมา บวกกันเสร็จแล้วก็วางที่หลัก10นะครับ ก็คือหลัก6นะครับ บวกกับ6ได้12ครับ12บวกกับ7 12บวกกับ5นะฮะได้17นะครับก็วางที่7เลยครับวางที่7แล้วก็บวกต่ออีก1แต้มก็เป็น8นะฮะ ก็เป็น7กับ8ครับชุดนี้นะครับ นี่นะฮะเราไปเทียบดูครับ7กับ8ตัวนี้จะเข้าตัวไหนฮะ เข้าตัวนี้ครับ หลัก10นะฮะเนี่ยเข้าทั้ง เข้าที่7นะทั้งบนทั้งล่างเลยนะฮะงวดประจำวันที่1เดือน10เลยนะฮะ มาดูต่อครับสูตรนี้จากสูตรนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราตั้งสูตรให้ดูนิดนึงนะฮะวันนี้นะฮะ ก็คือหลัก10หลักหน่วยบน เข้ากับหน่วยล่าง แล้วก็10ล่างของงวดที่2นี่นะฮะจากงวดที่1มางวดที่2ครับ เราก็โยงมาเลยนะฮะนี่นะฮะ6บวกกับ8ได้14ครับ14บวกกับ7นะได้21นะ21แล้วไปวางที่หลัก10เลยนะฮะ วางที่หลัก10ครับก็คือ1นะฮะ1แล้วบวกต่ออีก1แต้มนะครับตามสูตรฮะ ครับเป็น2นะครับเป็น1กับ2นะฮะ ครับได้1กับ2นะครับ เดี๋ยวไปต่อกันเลยนะครับ มาดูของงวดประจำวันที่ หางวดประจำวันที่1เดือน11ฮะชุดนี้ครับมีหลัก10หลักหน่วยล่าง ของงวดที่1บวกกับหน่วย หน่วยบนของงวดที่1บวกกับหน่วยบนของงวดที่2นะครับแล้วก็10ล่าง ของงวดที่2ครับชุดนี้มันก็จะบวกกันได้แบบนี้ฮะ8บวกกับ6ได้14 14บวกกับ6ได้20ครับ20นะฮะเดี๋ยวเราไปวาง ไว้ที่หลัก10เลยครับ20ก็คือ0ตัวหลังนะครับแล้วก็บวกอีก1แต้มครับก็จะเป็น1ฮะเป็น0กับ1นะครับชุดนี้ ได้ครบแล้วครับนี่นะฮะเราหางวดประจำวันที่1เดือน11หลัก10หรือจะอาจไม่แน่นะจะขึ้นไปหลักหน่วยก็ได้ถ้ามันกลับกันนะฮะหลัก10ฮะตั้งที่หลัก10ไว้ก่อนนะครับก็0 0กับ1นะฮะ ได้ครบแล้วครับหลัก10ครับเดี๋ยวเราไปดูที่หลักหน่วยกันเลยนะครับว่าจะมาตัวไหนกันนะฮะ ดูข้อมูลหลักหน่วยครับเราหาหลักหน่วยต่อเลยนะครับ ข้อมูลหลัก10เสร็จแล้ว งวดที่1บวกงวดที่2หาข้อมูลงวดที่3สูตรข้ามงวดเป็นสูตรผสมนะครับเดี๋ยวมาดูนะข้อมูลหลัก10หลักหน่วยนะฮะ ข้อมูลหลักหน่วยนี้10บนงวดที่1นะ10บนงวดที่1ตัวไหนฮะ10บนนะครับคือตัวนี้ฮะ10บนงวดที่1ครับ แล้วก็ หลัก10หน้า ของงวดที่1นะ10หน้าของงวดที่1 10ของ3ตัวหน้าครั้งที่1และก็งวดที่1คือตัวนี้ฮะ หลัก10นะฮะ แล้วก็มาบวกกับหลัก บวกกับ10ล่างของงวดที่2ตัวนี้ครับ10ล่างของงวดที่2เราก็ จะบวกตามนี้เลยครับ ดูเส้นขีดฮะบวกเสร็จแล้วก็จะไปวางที่หลักหน่วยนะฮะ ตัวนี้นะครับ อย่างนี้เลยครับ เป็น5นะครับบวกกับ2ได้7ครับ7บวกกับ3ได้0ครับ7บวกกับ3ได้10นะฮะ10แล้วก็ไปวางไว้ที่0ตัวหลังตัวเดียวนะครับ แล้วก็บวกต่ออีก1แต้มนะครับเป็น เลขคงที่ฮะ อีก1แต้มเป็น0กับ1นะครับ เสร็จแล้ว เราได้หลัก10กับหลักหน่วยแล้ว หลัก เราก็จะมาจับคู่กันเลยครับ ได้ครบแล้วเราก็มาจับคู่ชุดแรกดูก่อนนะครับว่าเป็นตัวไหนบ้างนะฮะ มันจะมาตัวไหนยังไงครับเนี่ย30ครับ จะได้30แล้วก็ที่31นะฮะ2ตัวนะฮะแล้วก็ชุดที่3ก็คือ40แล้วก็41ครับ จับคู่เสร็จแล้วเราก็ไปดูข้อมูลนะว่า ของงวดที่3เนี่ยงวดที่1นะบวกกับงวดที่2มาหาผลงวดที่3นี่นะครับงวดที่3ก็คืองวดประจำวันที่1เดือน9ของในชุดนี้นะครับก็คือเลขที่ออกนะครับก็คือ3ตัวท้ายรางวัลที่1ครับ3 5 6 2ตัวล่างอยู่ที่31ครับลองไปดูนะครับที่คำนวณเอาไว้เนี่ยมันก็จะมี31ครับ ตัวนี้ก็เข้าตรงๆ31นี่นะฮะ เป็น งวดเป็นนี้เป็นเลขล่างครับใส่ไปเลยนะครับชุดนี้ เราได้เลขล่างมานะครับ มาดูงวดต่อไปเลยครับ หางวดประจำวันที่16เดือน9ครับ16เดือน9นี้ก็เราจะใช้ข้อมูลของ16เดือน8กับ1เดือน9บวกกันทั้ง2งวดครับ เป็นหลัก10บนหลัก10บนครับขีดไปที่หลัก10บนแล้วก็หลัก10ของ3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับ แล้วก็หลักหน่วย ล่างครับตัวนี้ฮะหน่วยล่างนะครับ เราก็จะมาทำการ คำนวณครับแล้วก็จะไปวางที่หลักหน่วยนะฮะ ชุดนี้เราก็จะคำนวณอย่างนี้เลยนะฮะเห็นนะครับตัวบวกนะฮะ ก็เป็น6บวกกับ0ได้6ครับ แล้วก็บวกกับ1ได้7ครับระวางที่7ตัวนี้นะครับวางที่7นะครับแล้วบวกต่ออีก1แต้มเป็น8นะฮะเป็น7กับ8ครับชุดนี้ครับ เมื่อได้ครบแล้วหลักหน่วยกับหลัก10นะครับเรามาจับคู่กันเลยครับ การจับคู่ชุดนี้นะมันก็จะได้ เลข4ชุดด้วยกันนะครับ47ครับ47แล้วก็48นะฮะ47 48แล้วก็57แล้วก็58ครับ ได้ครบแล้ว นะครับจับคู่เสร็จแล้วลองไปเช็คดู ผลครับของงวดประจำวันที่16เดือน9ครับเลขที่ออกงวดประจำวันที่16เดือน9ก็คือ6 4 6นะ3ตัวบนรางวัลที่1นะครับ2ตัวท้ายอยู่ที่58ครับมาดูเช็คผลนี่นะครับก็คือตัวนี้ฮะ ล่างครับ มันเข้าล่างแล้วครับนะครับ งวดต่อมาก็เข้าล่างแล้วไปดูงวดต่อไปเลยครับ งวดประจำวันที่1เดือน10ครับ หางวดประจำวันที่1เดือน10โดยใช้ข้อมูลของ1เดือน9กับ16เดือน9บวกกันนะฮะ มาดูข้อมูลครับการคำนวณก็คือตรงนี้ งวดที่1หลัก10บนของงวดที่1บวกกับหลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1แล้วก็หลัก10ของ3ของงวดที่2นะฮะหลัก10ล่างของงวดที่2 ชุดนี้บวกกันเสร็จแล้วเราก็จะมาวางกันที่หลักหน่วยครับ หลักหน่วยนะฮะ ชุดนี้ก็ลองมาคำนวณกันดูครับ ก็เป็น5บวกกับ3ได้8ครับ8บวกกับ8ได้16ครับ16วางที่6เลยครับ วางที่6ต่อไปอีก1แต้มนะฮะก็จะเป็น7นะครับบวก1นะฮะก็เป็น7 6กับ7นะครับชุดนี้นะครับ เราก็จะมาจับคู่เลยครับ หาได้เสร็จแล้วก็จับคู่กันเลยนะฮะ ชุดนี้จับคู่ก็ได้7 6ครับ ชุดที่1นะฮะ7 6นะครับชุดที่2ก็คือ7 7ครับชุดที่3 8 6ครับ ชุดที่4ก็คือ8 7นะฮะ8 7ครับ ไปจับคู่กันเสร็จแล้วเราก็ไปดูผลกันครับงวดประจำวันที่1เดือน10ที่ต้องการนี่นะฮะออกมาตัวไหนครับงวดประจำวันที่1เดือน10นะครับ3ตัวรางวัลที่1อยู่ที่9 7 8นะ2ตัวท้ายอยู่ที่7 7ครับ ตัวนี้ครับเข้าที่7 7นะฮะ เลขล่างครับ นะฮะเข้าอีกหนึ่งงวดก็เป็นเลขล่างนะครับแล้วเราก็จะหางวดต่อไปเลยครับก็คืองวดประจำวันที่16เดือน10ครับมาตัวไหนฮะ16เดือน10นะครับจากข้อมูลของ16เดือน9กับ1เดือน10บวกกันนะครับ งวดที่1ก็คือ16เดือน9ครับหลัก10บน นะ แล้วก็หลัก10ของ3ตัวหน้าครั้งที่1ของงวดที่1นะฮะ แล้วก็หลัก10ของ2ตัวล่าง งวดที่2ครับ บวกกันแล้วเราก็จะมาวางที่หลักหน่วยครับชุดนี้นะฮะ ตามสีแดงไปเลยครับหลักหน่วยนะฮะบวกกันตัวนี้ครับ บวกกันเลยนะครับคำนวณ4บวก4ได้8ครับ8บวกกับ7ได้15ครับวางที่5เลยครับ แล้วบวกต่ออีก1แต้มนะฮะเป็น6ครับ ครบแล้วครับหลักหน่วยเราหาเสร็จแล้วเราจับคู่กันเลยครับ จับคู่ของงวดประจำวันที่16เดือน10นะฮะ เราต้องการหางวดประจำวันที่16เดือน10ก็ได้15ครับ ชุดที่2 16ครับ ชุดที่3ครับ25ครับ ชุดที่4 26ครับ ครบแล้วลองไปจับคู่กันดูเราไปเช็คผลกันดูนะฮะจับคู่เสร็จแล้วไปเช็คผลของงวดประจำวันที่16เดือน10นะ16เดือน10เลขที่ออก3ตัวท้ายก็คือ6 9 6 2ตัวท้ายอยู่ที่61ครับมันเข้าที่16นะตอนนี้เข้ากลับกันครับ เลขล่างครับ ล่างทั้งหมดเลยนะครับในชุดนี้นะฮะ ในสูตรนี้นี่เลขล่างทั้งหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูต่อครับงวดประจำวันที่1เดือน11งวดต่อไปนี้เลยครับงวดที่เราต้องการหาเนี่ยฮะ1เดือน11นะครับ1พฤศจิกาครับเลขหลัก10ของงวดที่1หลัก10บนของงวดที่1บวกกับหลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1ของงวดที่1แล้วก็หลัก10ล่างของงวดที่2ครับ ชุดนี้ คำนวณเสร็จแล้วก็ไปวางที่หลักหน่วยกันเลยนะครับหลักหน่วยนะฮะ ชุดนี้นะครับนี่นะฮะ ก็จะเป็น7บวกกับ4ได้11ครับ11บวกกับ1ได้12ครับวางที่2ครับ แล้วก็ต่อไปอีก1แต้มนะฮะเป็น3นะฮะ นะครับจะได้2กับ3ตัวนี้แล้วก็จับคู่เลยครับ ชุดนี้เสร็จแล้วนะฮะ เราก็จะจับคู่ ของชุดนี้มันก็จะได้02แล้วก็03 12แล้วก็13ครับ ได้ครบแล้วครับ อันนี้คือเป้าหมายที่เราต้องการหาครับ ในสูตรนี้นะครับสูตรผสมตัวนี้นะฮะ งวดประจำวันที่1เดือน11ข้อมูลที่เราหาได้ก็คือ4หางด้วยกันนะครับ4ชุดนะฮะ ก็จะมี02อันนี้รู้สึกจะเขียนผิดอยู่นะฮะ เป็น02แล้วก็12นะชุดนี้นะครับ02แล้วก็12ฮะ แล้วก็03 1เขียนตัวนี้ ผิดไปนะ03กันเลยนะฮะ03เป็น02 12 03แล้วก็13นะ ผมไม่ผิดนะฮะ ชุดนี้4ชุดด้วยกันนะครับ นี่นะฮะ อาจจะเขียนสลับตัวกันหน้าหลังก็คงไม่เป็นไรนะแต่ผลมันก็คือเท่าตามนี้เลยครับ คือ0212กับ0313ฮะ งวดประจำวันที่1พฤศจิกาครับ1พฤศจิกายน68ครับช่องส่องหวยจัดให้ครับ ครับนี่แหละครับคือผลของการคำนวณในสูตรนี้ ในสูตรของ สูตรผสม เรียกว่าสูตรผสมข้ามงวดกันแล้วกันนะฮะ นะครับเป็นสูตรใหม่แบบใหม่ในการคำนวณหาตัวเลขนะฮะแต่มันก็เข้ามาตลอดเลยนะหลายงวดเหมือนกันนะฮะดูนะครับนี่นะครับผลงาน ของสูตรนี้นะครับลองไปดูกันนะฮะ ดูชุดเต็มๆกันเลยครับ ถ้าดูไวๆเดี๋ยวมันจะ ทำให้ลายตานี่นะฮะก็คือ ตั้งแต่งวดดูนะครับว่านี่นะฮะ มันเริ่มมาตั้งแต่งวดของงวดนี้นะฮะนี่นะฮะงวดนี้ครับ ดูนะครับเนี่ยงวดมันนะฮะ31นะฮะ31นี้ออก31งวดวันที่1เดือน9ฮะต่อมา58 58เนี่ยนะฮะ แล้วก็มา ที่77นะฮะเห็นไหม77มันก็เข้ามาทุกงวดเลยนะแต่61นี่กลับกันทั้งงวดที่ผ่านมานะฮะมาดูผลงวดนี้นะครับชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ดูตัวนี้นะฮะ ผลงวดนี้นะฮะ นี่นะครับ4ตัวนี้นะฮะ ถ้าชอบก็ลองจัดกันดูนะครับนี่ฮะเป็น0 2 1 2 0 3 1 3ครับ อาจจะ ตัวเลขก็อาจจะแตกต่างกับชุดอื่นๆมานะฮะ แต่ก็ลองไม่น่าลุ้นดูนะฮะน่าจะเอาไปลุ้นดูนะฮะแค่4หางนี้ก็ลองพิจารณากันด้วยนะครับว่า บทสรุปของ ปลายทางของสูตรนี้มันได้เท่านี้เราก็ทำตามสูตรนะเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านพิจารณากันนี่แหละฮะ พิจารณาให้ดีก่อน นะครับก่อนนำไปใช้นี่นะฮะ สูตรนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะฮะแล้วก็ต้องเราไปลุ้นกันสูตรหน้าต่อไปว่า ทำออกมาแล้วจะได้ตัวเลข เหมือนนี้หรือเปล่านะฮะแต่สูตรนี้ก็น่าจะเป็นล่างนะฮะ เพราะว่าตัวเลขออกมานี้เข้ามาล่างทั้งหมดเลยนะฮะ สำหรับสูตรนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะฮะ ก็คงจะไปรอลุ้นสูตรต่อไปนะครับว่าสูตรข้ามงวดแบบนี้ จะมีสูตรแบบไหนมาอีกนะฮะ ก็จะพยายามที่จะ คิดหาหลากหลายสูตรมาให้ได้ชมได้พิจารณากันนี่นะฮะ คือถ้าสูตรเข้า ก็แจกสูตรให้เลยนะฮะสำหรับสูตรนี้ก็เอาไปพิจารณาเอาไปคำนวณกันดูนะฮะ ไปลุ้นกันครับมาหรือไม่มานะ ขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับและก็กดติดตามนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญนะฮะ กดติดตามอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเวลาลงวิดีโอมันจะได้ไปเจอในท่านกดดูได้ทันทีนะครับ ก็หวังว่านะครับวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะฮะสำหรับวันนี้โชคดีรวยรวยเฮงๆกันทุกท่านนะครับ พบกันวิดีโอหน้าบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ